ความมั่นใจในรูปร่างหน้าตาสีผิวของตัวเอง
ใจคนง่าย
เข้าใจคนอื่นง่าย
เสียง่าย
จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นในค่ายเยาวชนมุมมองแห่งรัก รู้จักรักให้รอบด้าน เพื่อเรียนรู้เรื่องเพศและความหมายของสุขภาวะทางเพศนั้น วันนี้เยาวชนที่เคยร่วมค่ายได้นำความรู้กลับมาขยายผล สู่ท้องถิ่นของตัวเอง ที่บ้านโม่งหลวง ตำบลกองแขก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ตามโครงการด้วยดวงใจเปี่ยมรัก
อยู่ในเมืองรถติดควันเยอะอากาศ
เยาวชนกับการสื่อสารเรื่องสุขภาวะทางเพศในชุมชน
สภาพบนดอยนะครับมัน มันไม่เหมือนคนรุ่งครับ สภาพบนดอยแบบเด็กอายุสิบสี่ สิบห้าเช่นผู้หญิงครับ ก็แต่งงานไปแล้วครับ แต่งงานก่อนวัยมันไม่สมควรที่จะแต่งงานก่อนวัยแบบเด็กอายุน้อย ร่างกายไม่สมบูรณ์พร้อมที่จะเข้ามีแบบครอบครัวก็ผมคิดว่าเราน่าจะมาทำกิจกรรมในโรงเรียนดีกว่า
ที่น้องๆช่วยกันมานั่งบอกว่า
แม้บทบาทที่เคยเป็นผู้ร่วมค่ายจะเปลี่ยนไป
ผู้ชายต้องมีนิสัยไหมก่อนคืออะไร
กลายเป็นแกนนำที่จะต้องให้ความรู้กับรุ่นน้อง
แต่บางคนเมื่อกี้พี่ ได้พาจากน้องอะไรนะน้องนุก
แต่เนื้อหาของการจัดค่ายในครั้งนี้
เป็นยังไงเนาะ
ยังคงเน้นการเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพของตนเอง โดยนำความรู้เรื่องเพศเข้ามาประยุกต์ให้ความรู้ในเชิงทัศนคติ
อธิบายการเออสาธิตมัน เดี๋ยวพี่เวจะอธิบายให้
และวิธีคิดในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เขาที่ให้น้องๆเขา
สำหรับโครงการด้วยดวงใจเปี่ยมรักนี่นะฮะเป็นโครงการที่ต่อยอดจาก โครงการแรกของเราคือ มุมมองแห่งรักซึ่งเรานำแกนนำเยาวชนในพื้นที่ต่างๆเนี่ย มาเรียนรู้ในเรื่องของสุขภาวะทางเพศ และหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการต่อยอด โดยขอทุนจากสสสต่อมาพัฒนาแกนนำของเราคือตรงนี้เราต้องขอบคุณสสสมากที่มองเห็นความสำเร็จของเราแล้วก็ ความตั้งใจของเราที่อยากจะทำให้เยาวชนน่ะมีอะไรทำในชุมชนที่ตัวเองอาศัยอยู่
เพื่อสร้างความเข้าใจในเนื้อหา ควบคู่กับความสนุกน่าสนใจ เกมกิจกรรมต่างๆจึงเกิดขึ้น เช่น เกมอุ้มบุญที่ให้เด็กๆได้สัมผัสความรู้สึกถึงคำว่าแม่ โดยให้เด็กๆอุ้มลูกโป่งน้ำก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ อันจะทำให้พวกเขาได้เข้าถึงความรู้สึกเหนื่อยลำบาก ในขณะเดียวกันก็ได้รู้จักกับความอดทนและความเสียสละอย่างไม่รู้ตัว เกมแม่น้ำพิษ ที่จำลองสถานการณ์ของแม่น้ำโดยให้เด็กๆได้จับมือกันก้าวข้ามแม่น้ำไปให้ถึงฝั่ง เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องความสามัคคี ภาวะการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี รวมถึงการตัดสินใจ และใช้วิธีคิดในการก้าวข้ามผ่านอุปสรรค
ก็ดีใจค่ะที่พวกพี่ๆได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาวะทางเพศค่ะ
ผมรู้สึกดีใจครับ แล้วก็สนุกกับกิจกรรมของพรุ่งนี้ครับ และผมอยากให้พี่ๆสสครับมาจัดกิจกรรมนี้บ่อยๆครับ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ยังได้รับความสนใจจากคุณครูในโรงเรียนบ้านโม่งหลวง และภาคีที่เกี่ยวข้อง อย่างอบต.กองแขกและมูลนิธิรักไทย เพื่อร่วมกันเติมเต็มความรู้ให้กับเด็กนักเรียนในชุมชน หากแม้สิ้นสุดโครงการไปแล้ว แต่องค์ความรู้และความสุขจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เช่นนี้ จะยังดำเนินต่อไปอย่างไม่สุดสิ้น
ในฐานะที่เป็น ครูวิชาการของโรงเรียนนะคะ ก็จะได้นำ ที่เด็กได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติในกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะไปใช้แล้วก็ปรับปรุงเข้าไปเข้ากับหลักสูตรของโรงเรียนนะคะ
อำเภอแม่แจ่มก็เป็นส่วนใหญ่เป็นชนปากยอ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเป็นการขยายหรือเป็นการเครือข่ายให้กับเยาวชน อย่างน้อยให้ ได้มีโอกาสในเรื่องของการศึกษา แล้วก็ทางด้านภาวะสุขทางเพศรู้เรื่องแล้วก็จะไปเชื่อมโยงการป้องกันตนเองในเรื่องของการโรคติดต่อทางเพศ
ผู้หญิงว่าแล้วผู้ชายแล้วผู้ผู้หญิงแล้วผู้ชายว่า
เช่นโรคเอดส์อะไรเนี่ย
แม้พลังของกลุ่มเยาวชนที่ร่วมขับเคลื่อนการสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นในชุมชนของตนเอง จะเป็นเพียงพลังเล็กๆ แต่พวกเขาเหล่านี้ก็ได้สร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ อันอาจขยายผลสู่ในระดับกว้างต่อไป ด้วยดวงใจเปี่ยมรัก เพื่อสร้างสุขเมืองไทยให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ